กรณีที่จะฟ้องฮุนเซนกับฮุนมาเนตเนี่ยเรื่องเรื่องการทูตเนี่ยมันจะกระทบด้วยนะเรายังต้องเดินการทูตเพื่อสันติภาพอยู่หรือเปล่า
จริงๆนี่ก็ตอบไปแล้วเมื่อวานครับก็คือ ก็บอกแล้วว่าขณะนี้ในขอบเขตประเทศเนี่ยเราดำเนินการฟ้องตามที่เป็นข่าวนะครับส่วนกรณีเรื่องต่างประเทศเนี่ยก็มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับมันมีทั้งเรื่องที่ท่านว่ามีเรื่องความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องว่ามันจะกระทบกระเทือนกับการฟ้องร้องในเรื่องอะไรต่างๆหรือเปล่าก็ได้ให้ฝ่ายกฎหมายนะครับของกระทรวงต่างประเทศของสมชนะครับของกลาโหมเนี่ยให้เขาหารือกันเมื่อวานตอบไปแล้วนะครับเอาคำถามอื่นครับ
แล้วแล้วอย่างกรณีพวกไอ้นักธุรกิจไทยหรือนักการเมืองที่จะไปกัมพูชาเนี่ยเราจะมีมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยไหมในกรณีที่เราฟ้อง
มันไม่เกี่ยวกันนี่ ใช่ไหม เขาดำเนินธุรกิจภายในนั้นเขาก็ว่ากันไป นะครับเขาจะทำอะไรก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายกัมพูชา
ท่านคะอย่าง
เพราะบ้านเมืองมันก็มีกฎเกณฑ์
อย่างกรณีท่านคุณสมเด็จฮุนเซนกับฮุนมาเนตเนี่ยเขามีการลงทุนอะไรในประเทศไทยเป็นการส่วนตัวของเขาไหมคะ
อ๋อไม่ทราบเลยเดี๋ยวต้องไปเช็คดูต้องไปเช็คหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะต้องให้ ดี เอส ไอ ลงไปอายัดอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ยังไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไร ดี เอส ไอ จะไปอายัดอะไรได้ไงก็ต้องว่าไปตามกระบวนการครับกฎหมายมันมีแล้วก็ทุกส่วนนี้ก็ว่าไปตามระบบของมันนะครับเพราะเราเห็นว่ามีส่วนในการสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนและชีวิตของราษฎร ก็ก็ก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ในกฎหมายในประเทศมันทำได้ก็ทำ นะครับส่วนจะต่างประเทศจะอะไรมันไม่ต่างประเทศถ้ากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องกฎหมายล้วนๆมันมีเรื่องหลายๆอย่างที่ที่มันเซนซิทีฟก็ต้องว่าไปตามนั้นทำได้เราก็ฟ้องหมดนะครับ
การ การที่จะฟ้องคดีอาญาได้เนี่ยมันก็ต้องจับตัวสองคนนั้นมามาฟ้องศาลมันจะเราต้องแจ้งอินเตอร์โพลมาเหมือนก๊กอานนะครับ
ไม่ละครับว่าไปตามกระบวนการทางกฎหมายเขามีช่องทางของเขาอยู่แล้วเขาสามารถฟ้องได้ตามขอบเขตกฎหมายเขาอยู่แล้ว
เราเราจะเราจะแจ้งให้อินเตอร์โพลมาให้ช่วยตาม
ยังไม่ได้ยังไม่ได้สอบรายละเอียดให้ให้ตำรวจเขาสอบสวนก่อนถ้าเขาทำอะไรได้เขาก็จะทำตามที่ได้ตกลงกันไว้ โอเคนะครับ
ท่านท่านคะ
อย่างเดียว
ถามกรณีที่ศาลออกหมายจับคุณอดิศรเพียงเกษที่ไม่ไปไปที่ศาลวันนี้ค่ะได้ได้มีการรายงานมาที่ท่านบ้างหรือยังคะหรือว่าที่พรรคบ้างหรือยัง
ยังครับผมเพิ่งลงจากเครื่องไปจับยาเสพติดมาเนี่ย
คืออย่างนี้คือคุณอดิศรต้อง
เขามีเขามีผลเขามีอะไรรับรองคุ้มครองเขาก็ว่าตามเอกสิทธิ์เขานะครับว่าไปตามกฎหมายครับทุกอย่าง เป็นไปตามกฎหมายอะไรที่มันมีปัญหาแล้วกฎหมาย ว่าอย่างไงก็ว่าอย่างนั้น โอเคนะครับ
ท่านคะวันพรุ่งนี้เนี่ยมีใครเข้าไปร่วมคำชี้แจงที่ศาลรัฐธรรมนูญกับท่านนายกไหมคะ
วันพรุ่งนี้วันอะไร
วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
แล้วพรุ่งนี้จะมีนัดเหรอยังไม่ทราบเลย ก็ยังไม่ได้คุยกันเลย
เมื่อวันที่ท่านทักษิณมาที่ที่พักนี่คือท่านได้
ผมทำงานอยู่ที่นี่ผมทำงานอยู่ที่นี่ทั้งวัน
ตอนนี้ท่านมีข้อกังวลใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะในสถานการณ์
โอเค เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
สถานการณ์ตอนนี้ทั้งทั้งการเมืองก็ดูเหมือนกำลังจะร้อน แล้วก็ชายแดนมันก็ยังไม่จบ
ก็ยังไม่รู้สึกว่าจะร้อนนะแล้วก็ชายแดนก็ว่าไปตามกระบวนการตอนนี้ก็ยังทำไปตามข้อสรุปของ G จี บี ซี ที่ว่ามาเมื่อวานท่านอันวาโทรมาคุยก็ ก็ได้คุยว่าทางทางคณะกรรมการที่เกิดขึ้นจากการคุยกันครั้งที่แล้วอ่ะเขาก็จะเริ่มทำงานแต่ว่าท่านจะขอเพิ่ม เพิ่มบุคลากรมาทำผมก็เรียนท่านไปแล้วว่าเอาตามที่ตกลงกันไว้ก็คือทูตทหารประจำอาเซียนนะครับถ้าถ้าทำไม่พอก็ขอให้ใช้บุคลากรในสถานทูตก่อนแต่ว่าการที่จะเอาเอาเอาจากข้างนอกหรือต่างประเทศเข้ามาเนี่ยเราไม่เห็นด้วยขอให้ทำเรื่องนี้ไปก่อนจนกระทั่งถ้าสมมติมีปัญหาอะไรก็ไปคุยกัน จี บี ซี ข้างหน้าวันที่สิบกันยา
ได้ได้คุยกับท่านอันวาเรื่องเรื่องโทรศัพท์ที่เราสามารถ
แม่ครับคุยคุยแค่นี้ครับท่านสนใจมาคุยเรื่องนี้แล้วก็ผมยังไม่ทราบเรื่องนั้นนะข่าวเพิ่งออกเมื่อเช้านี้เช้าวานนี้เอง นะครับครับขอบคุณครับ